วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับนี่ครับสวยมากหายากมากครับ
เหลี่ยมสวยๆเลยครับ
องค์หนึ่งหมายเลข86อีกองค์หมายเลข399ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ 399กับ86หนุมานชัยโย ปูนบำเหน็จรับโบนัสครับ
ครับ
เหรียญซุ้มกอมหาลาภหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
เป็นเนื้อทองแดง เหรียญหล่อเจ้าสัว บายนหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้อเงิน ลงทีไรหายทุกที
นี่นะ
เขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรหลวงปู่หงษ์เป็นเนื้อ 3K หรือเนื้อ3กษัตริย์นะครับ
ครับ
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ พระพิฆเนศปางประธานพร
อืม ครับ
นี่ครับเนื้อนวะ
อืม
ก็จะอุดผงแล้วก็ต่อโคดนะแล้วก็มีหมายเลขนะครับ
ครับ
ท่านใดที่ทำค้าขายอยากค้าขายดีหลวงปู่หงษ์บอกว่าให้บูชาหลวงพ่อโสธรครับ
อืม
พญาพาลีผู้ชนะ เป็น เนื้อผงเทพประธานพรเป็นรุ่นแรกนะครับ
ครับ
ของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคานะครับ
อืมครับ
เขาเรียกว่าพระนาคปกเม็ดฟักทอง
อะไรเอ่ย
พญาเสือดำรุ่นแรกครับ
อ่าฮะเออ
เนื้อสำริดนะครับ
นี่นะ
นี่ครับ หายากนะครับนี่ครับเนื้อสำริด
เออ อืม
เป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์ก้างปลานะครับ
อืม
ด้านหลัง กดโคดหน้าเวติเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อ
สมเด็จคะแนนพิมพ์หอบทรัพย์
อืม
องค์นี้เป็นพิมพ์ปิดตามหาลาภนะครับ
อืม
จะเด่นทางด้านลาภเมตตาค้าขายนะครับ
ครับ
ปิดตาพังพระการ
ครับ
หลวงปู่หงส์ปลุกเสกรุ่นปกเก้า
อืม
เป็นเนื้อนวะโลหะพายเงิน
ครับ
คนที่งบน้อยอยากได้ปิดตาพังพระการไปบูชานะครับ
อ่า ครับ
เป็นเนื้อผงนะครับนี่ครับเป็นเนื้อผง
ครับผมมาถึงร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับวันนี้ทางร้านแจ็คเสมาจะนำรุ่นไหนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษากันนะครับแล้วได้ข่าวว่าเปิดให้บูชาด้วยนะครับไปชมพร้อมกับผมนะครับ
นี่เลยครับ หนุมานชัยโยปูนบำเหน็จรับโบนัส
อืม นี่นะ
เป็นเนื้อนวะแก่ทองคำนะครับนี่ครับ
อืมครับ
รุ่นฉลองศาลาปีพ.ศ. 2547 หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญปลุกเสกนะครับ
ครับ อืม
นี่ครับอุดผงนะครับ วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับนี่ครับสวยมากหายากมากครับองค์หนึ่งหมายเลข86อีกองค์หนึ่งเนี่ยหมายเลขเดี๋ยวผมจำไม่ได้นะครับ
เหลี่ยมสวยๆเลยครับ
หมายเลข861องค์นะครับ อีกองค์หมายเลข399ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ 399กับ86
นี่เหลี่ยมทองพร้อมใช้
ครับผม ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 24,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับสวยมากนะครับ
ครับ
หายากสุดๆครับ
ครับ
ต่อไปนะครับยังอยู่ที่หนุมานชัยโย ปูนบำเหน็จรับโบนัสครับ
ครับ
เป็นเนื้อ ชนวนนะครับเป็นเนื้อชนวน
อืม
รุ่นฉลองศาลาปีพ.ศ. 2547 นะครับ
ครับ
นี่ครับ ผมมีมาแบ่งด้วยกัน3องค์นะครับนี่ครับ 3องค์
อืม
เลี่ยมกันน้ำ2องค์ไม่เลี่ยม1 องค์
แบบ หนึ่งองค์ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 5,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เหรียญซุ้มกอมหาลาภหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
เป็นเนื้อทองแดง รุ่นฉลองชัยปีพ.ศ. 2541 จำนวนการสร้าง 4,999 องค์ครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับนี่ครับแดงเดิมๆหน้าหลังเลยครับ
นี่นะ ครับ อืมครับ
ก็จะตอกโค้ดมะบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ
อืมด้านหน้าเหรียญครับ
ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับ
ครับ
ฉายาของเขาคือมีกูไว้ไม่จนครับ
ครับ อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 4,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ เหรียญหล่อเจ้าสัว บายนหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้อเงิน รุ่นธนสารสมบัติปีพ.ศ.
ครับ
2548 องค์นี้เป็นเนื้อเงินหมายเลข 91 นะครับ
อืม ครับ
ก็จะตอกหมายเลขบริเวณนี้ แล้วก็ต่อโค้ดน้ำเมติบริเวณนี้
อ๋อ ครับ
ด้านหน้าจะเป็นเจ้าสัวบายน
อืม
เป็นศิลปะแบบขอม
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงส์ครับ
ครับ
ใครอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีหรือเป็นอยากเป็นเจ้าสัวก็นี่เลยครับ
อืม
ต้องบูชาเหรียญเจ้าสัวเลยครับ
อ่า
วันนี้มีมาแบ่ง1องค์พร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ
ครับ
หมายเลข 91 นะครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 25,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ เหรียญต้องบอกว่า ลงทีไรหายทุกที
นี่นะ
เขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรหลวงปู่หงส์เป็นเนื้อ 3K หรือเนื้อ3กษัตริย์นะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2556 นะครับ
อือฮึ
ด้านหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชรนะครับ
ครับ
ต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงส์นั่งเต็มองค์ครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
อือฮึ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 3,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ พระพิฆเนศปางประธานพร
อืม ครับ
หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นเนื้อทองลำอู่
อืม
นี่ครับ รุ่นฉลองมงคล 84 ปีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2543 44 ประมาณนี้นะครับ
อืม
จำนวนการสร้าง 2,500 องค์
ครับ
นี่ครับ ใต้ฐานก็จะอุดผงต่อโค้ดมะบริเวณนี้นะครับ
อืมอือฮึ
วันนี้ทางร้านออก มีมาแบ่ง 2 องค์
ครับ
1 องค์เนี้ยผมออกให้บูชา 5,500 บาทครับ
ครับ
อีกองค์ผมออกให้บูชา 6,500 บาทครับ
ครับ
อันนี้เนื้อทองลำอู่นะครับ
อืมครับ
เนื้อนวะ นี่ครับ เนื้อนวะ
อืม
ก็จะอุดผง แล้วก็ต่อโค้ดนะ แล้วก็มีหมายเลขนะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลขนะครับ
หมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลข 557 ครับ
557
557 ครับ
ครับ
เนื้อนวะเนี่ยผมออกให้บูชาเพียง 13,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
หายากนะครับ เนื้อนวะเนี่ย
ครับ
ต่อไปครับ นี่เลยครับ ท่านใดที่ทำค้าขายอยากค้าขายดีหลวงปู่หงบอกว่าให้บูชาหลวงพ่อโสธรครับ
อืมครับ
เขาเรียกว่ารูปหล่อหลวงพ่อโสธรหลวงปู่หงพรหมัญโยเป็นเนื้อชนวนนะครับ
ครับ
เป็นรุ่นฉลองศาลาปีพ.ศ.
อืม
2547 จำนวนการสร้างก็ไม่เยอะนะครับ
อ่าฮะ
ใต้ฐานอุดผงนะครับ
ครับ
ต่อโคดหน้าเมตินี่ครับเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อโสธรขนาดห้อยคอนะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้ครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 6,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับ รายการต่อไปนะครับ นี่เลยครับ พญาพาลีผู้ชนะ เป็น เนื้อผงเทพทานพรเป็นรุ่นแรกนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2543 44 ประมาณนี้นะครับ
อือฮึ
รุ่นฉลองมงคล 84 ปีนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ราวๆ 2,000 องค์ครับ
นี่นะ
นี่ครับ
ครับ
น่าใช้น่าบูชามากครับ
อือฮึ
สำหรับคนที่ปกครองลูกน้องเป็นจำนวนมากครับน่าบูชาครับ
ครับ
ไปรบก็ไม่เคยแพ้ครับเนื่องจากว่ามีพละกำลังมากเฉลียวฉลาดว่องไวครับ
อืม ครับ อืม ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 2,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ ของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคานะครับ
อืมครับ
เขาเรียกว่าพระนาคปกเม็ดฟักทอง
อืม
หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยปีพ.ศ.
ครับ
2541 เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟจำนวนการสร้าง
ครับ
19,999 องค์
ครับ
ด้านหน้าก็จะต่อโค้ดมะนะครับนี่ครับต่อโค้ดมะบริเวณนี้
หน้าเหรียญนะ
ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่าครับ
สร้างในวาระหลวงปู่อายุ 80 ปีนะครับ
อืม
สภาพสวยแดงเดิมไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 1,900 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ
อะไรเอ่ย
พญาเสือดำรุ่นแรกครับ
อ่าฮะ
พญาเสือดำรุ่นแรก หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นเนื้อสำริดนะครับ
เออ นี่นะ
นี่ครับ หายากนะครับนี่ครับเนื้อสำริด
เออ อืม ครับ
เนื้อสำริดก็จะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ นี่ครับหน้าเมตินะครับ
ตรงขอบนะใช่อ๋อครับ
หน้าเมติ
ครับ
สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับ
อืม
คาถาบูชาก็ตั้งนะโมสามจบ
ครับ
ต่อด้วยยะขังนิขังวา
อืม
อะพะอะนะเมติ9จบนะครับ
ครับ
อยากได้อะไรก็ขอพรได้เลยครับผม
ครับ
ทางร้านออกบูชาไม่แพงนะครับเพียง
อืม
3,800 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับนี่เลยครับ พระ ปัทวีธาตุเป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์ก้างปลานะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเป็นเนื้อดินจิตนครเก้าบุรี
อืม ครับ
ปีพ.ศ. 2541 จำนวนการสร้างน้อยนะครับ
อืม
ด้านหลัง กดโค้ดหน้าเวติเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อ
กรรมวิธีแบบโบราณสุมไฟแกบแบบโบราณครับ
อือฮึ ครับ
นี่ครับครบธาตุสี่ครับหลว
อืม
งปู่บอกว่าทำแล้วต้องทำให้ดี
ครับ
ทำแล้วต้องช่วยชีวิตเขาได้
ครับ
นี่ครับ ท่านตั้งใจทำให้อย่างดีนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าเอาไปใช้แล้วดี
อืม
คนดีมีศีลเนี่ยรับรองใช้แล้วได้ผลแน่นอนครับ
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่ง1องค์นะครับทางร้านออกให้บูชาเพียง
อืม
6,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ยังอยู่ที่พระปัทวีธาตุนะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จคะแนนพิมพ์หอบทรัพย์
อืม
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้อดินเจนครเก้าบุรี
ครับ ครับ
ปีพ.ศ. 2541 จำนวนการสร้าง 2,000 องค์นะครับ
ครับ
ที่เรียกว่าพิมพ์หอบทรัพย์ก็จะมี
อ๋อ
คล้ายๆเป็นสมเด็จหอบทรัพย์กลมๆตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับบริเวณนี้
ครับ
ด้านหลังก็กดโค้ดณเมตินะครับ
อืมครับ
นี่ครับสร้าง แบบกรรมวิธีโบราณกด
อืม
พระ ทีละองค์กดด้วยมือทีละองค์ครับ
ครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้ทางร้านออกบูชาเพียง 7,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ยังอยู่ที่พระปัทวีธาตุนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ปิดตามหาลาภนะครับ
อืม
จะเด่นทางด้านลาภเมตตาค้าขายนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้าง 1,000 องค์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดปีพ.ศ.
ครับ
2541 สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้ด้านหลังก็กดโค้ดหน้าเมตินะครับ
อืม อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะครับ
ยังอยู่ที่นี่เลยครับ ผมอยากแนะนำมากเลยนะครับ
อะไรครับเนี่ย
นี่ครับ เขาเรียกว่าปิดตาพังพระการ
ครับ
หลวงปู่หงส์ปลุกเสกรุ่นปกเก้าเป็นเนื้อนวะโลหะพายเงิน
อืม ครับ
ปีพ.ศ. 2549 จำนวนการสร้าง
อืม
5,000 องค์ครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะตอกหมายเลขบริเวณนี้นะครับ
อืมด้านขอบนะ
ครับนี่ครับหมายเลข
ครับอืม
แล้วก็ตอกโค้ดดอกบัวบาน
ครับ
รุ่นนี้นะครับปลุกเสก2พิธีปลุกเสกที่นครศรีธรรมราช
ครับ
แล้วก็ปลุกเสกที่เขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์
อืม ครับ
หลวงปู่บอกว่าอยากรู้ว่าดียังไงต้องลองไปบูชาดูครับ
ครับ
นี่ครับน่าบูชามากนะครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ผมชอบมากครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 14,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับ
ครับ
ไม่ต้องเสียใจไปครับ
อืม
สำหรับคนที่งบน้อยอยากได้ปิดตาพังประการไปบูชานะครับ
อ่าฮะ ครับ
เป็นเนื้อผงนะครับนี่ครับเป็นเนื้อผง
อืม ครับ
รุ่นปกเก้าปี 49
อืม
หลวงปู่หงส์ปลุกเสกนะครับ
อืม
ปลุกเสก2วาระที่นครแล้วก็ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ
ครับ
เป็นเนื้อเกสร จำนวนการสร้างไม่มากนะครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มี3องค์นะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
นี่นะ ครับ
ยังอยู่ที่ปิดตาพังพการนะครับ
ครับ
แต่องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับแจกในพิธีนะครับ
ครับ
รุ่นปกเกล้าปีพ.ศ. 2549หลวงปู่หงส์ปลุกเสกแล้วก็คณาจารย์แดนอีสานใต้อีกมากมายครับ
อ๋อที่ร่วมปลุกเสกครับ
ทั้งหลวงปู่ผาดปลุกเสกด้วยนะครับ
อืม
รุ่นนี้องค์พ่อจตุคามก็มาร่วมปลุกเสกให้ด้วยนะครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียง 4,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
นี่ครับ หลวงปู่หงส์ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม
ครับนี่แหละครับเป็นไงครับท่านผู้ชมได้ชมกันจุใจเลยครับพระเครื่องและเครื่องรางของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษาแล้วก็เปิดให้บูชานะครับ ท่านใดที่ชอบรายการไหนนะครับสามารถโทรมาเบอร์อะไรครับ
สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ผมนะครับ 0868995139 ID Line 0868995139 สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์ย้ำนะครับพันทิพย์บางกะปิชั้น
ครับ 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 อืม
3 ปากซอยลาดพร้าว127ครับ
ครับ ครับ
ร้านผมเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมสนใจรายการไหนก็ติดต่อ ทาง เบอร์ที่เขาให้ไว้นะครับหรือ ID Line ก็ได้นะครับแอดเข้ามาหาเขานะครับก็วันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง ของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาให้ FC ได้ชมกันนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ